สวัสดีครับสวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านสวัสดีครับคนติดตามครับตอนนี้ในช่องเบนซ์ซาวแอนด์ไรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ตอนนี้มา มีเวลานิดๆหน่อยๆนะครับผมมาเฮ็ดคลิป เป็นสายลำโพงให้ ชาวFC ชาวคนติดตามไม่ติดตามเก่านะครับผม ถามมาเบิ่งสายลำโพงนะครับมื้อนี้มี พอออกมาเครื่องเดียวนะครับไลฟ์สดเครื่องหนึง นะครับผมไลฟ์สดอีกเครื่องหนึงนะครับผม ช่วงนี้ เพิ่นกำลังเปิดนะครับเปิดสถานบันเทิงนะครับผมช่วงนี้ของเขายากนะครับเพราะว่า ไผกับท่านอยากขายออกนะครับตอนนี้บางพื้นที่เจ้าก็เปิดนะครับพวก ร้านอาหารทั้งสี่ก็เปิดได้นะครับผมเปิดได้เกินหามเกิน 3-4 คนบ้างครับผมได้ยินว่า ร้านพวก โฟกซ่องสี่ก็น่าจะเล่นได้นะครับผม เดี๋ยวขอเป็นรายการนะครับรายการแรกนะครับรายการแรก ขอเป็นสายลำโพงแท้ๆนะครับสายขาวนะครับผม กะ จะมีเป็นชุดพ่วงนะครับ เป็นสายไหว้นะครับเส้นเดียวออก3ข้อครับ3ข้อนะครับอันนี้เป็นสายมือหนึ่งนะครับเป็นสายลำโพงแท้ๆนะครับมูนี่นะครับผม เป็นสายลำโพงแท้ๆนะสายสีขาวนะครับผม เดี๋ยวผมขอเปิดหัว สายพ่วงนะครับผม สายพ่วงนะครับมีอยู่3ชุดนะครับผมมีอยู่3ชุดเอาเส้นละ100นะครับผม เส้นละ100ครับเป็นสายลำโพงนะครับผมสายลำโพงแท้ๆนะครับผม บ่แม่นสายไฟนะครับบ่แม่นสาย VCT นะครับผมสายลำโพงแท้สายพ่วงนะครับถึงเส้นละ100นะครับผมกะ มีอยู่3ชุดนะครับ3ชุดชุดละ400นะครับผมนะใครอยากได้ครับชุดละ400กับประกอบไปด้วย กะถึงสายละ100กะชุดละ4เส้นนะครับผม เห็นบ่ครับนะผมถ่ายย้อนแสงบ่ครับนี่ บ่ดอกเนาะ นะครับผมคึมมา มีอยู่3ชุดนะครับสายลำโพงแท้ๆนะครับผม นะ ชุดละ400นะครับผม 3ชุดนะครับผมหาไปสนใจนะครับผม ต่อไปครับ ต่อไปเป็นสายลำโพง เอาเป็นสายมือหนึ่งก่อนนะครับสายมือหนึ่งนะครับผมพอดี ลูกค้าเอาไปชุดหนึ่งนะครับมันเหลือชุดหนึ่ง สายลำโพง4x 2.5 สายลำโพงแท้ๆสายขาวนะครับผมสายแท้ๆเลยยาว15 เมตร4คอนะครับ ชุดนี้อยู่ 1,700นะครับผม 1,700นะครับค่าส่งเก็บเป็นปลายทางนะครับเป็นสายมือหนึ่งนะครับสายมือหนึ่งนะครับย้ำว่าสายมือหนึ่งนะครับผม สายขาวชุดนี้สายมือหนึ่งนะครับผม4x 2.5นะครับผมสายลำโพงแท้ๆนะครับ ชุดนี้ 1,700นะครับผม เอาไปแสนยาวๆนะครับพร้อมหัว พร้อมใช้งานนะครับผมประมาณนี้นะครับผม อ่ะ ต่อไปนะครับสายนี้ก็สิ ก็เอาสายนี้ก็ ผ่านการใช้งานแล้วนะครับผมก็ เขาเอิ้นสายไหว้นะครับแต่ว่ากะ สายลำโพงเฮ้านั่นแหละครับเอาง่ายๆ <laughs> กะ ชุดนี้ยาว ชุดนี้ยาว20 เมตรนะครับผม เส้นเดียวออก3หัวนะครับเส้นเดียวออก3หัวนะครับ เส้นเดียวออก3หัวนะครับผมชุดนี้1,500นะครับผม20 เมตรนะครับสายขาว1,500นะครับชุดนี้อยู่1,500นะครับผมค่าส่งเก็บเงินปลายทางเอานะครับผม กะ เบอร์โทรผมกะอยู่นี่นะครับผม กะกดเอาได้นะครับผมกะ 0921374484นะครับกดได้ add ไลน์เบอร์นี้ได้นะครับผมชุดนี้1,500นะครับผม สายลำโพงแท้ๆนะครับ ต่อไปเป็นสาย VCT สาย เอาไงครับเนี่ย สาย VCT แต่ว่าเป็นสายลำโพงเนี่ยแหละครับเอาขึ้นมาเบิ้งนะครับ นะครับ ชุดนี้14 เมตรนะครับ ชุดนี้14 เมตรนะครับชุดนี้14 เมตร14 เมตรเราเส้นละ400 บาทนะครับผม มีอยู่2เส้นครับเส้นละ400 บาทนะครับผม เส้นละ400 บาทนะครับผม เส้นละ400 บาท สายบ่มีตัดต่อนะครับผมบอกเลยนะครับสายชุดนี้มาโคตรสวยนะครับบ่มีตัดต่อเลยนะครับผม4 เมตร อ่ะมาเป็นสาย อ่ะครับ15 เมตรนะครับ4คอ นะครับ15 เมตร4คอนะครับ15 เมตร4ข้อนะครับพร้อมใส่พร้อมหัวนะครับ นี่นะครับ4ข้อแบบนี้นะครับผม พร้อมใช้พร้อมหัวนะครับ15 เมตรเส้นละ15 เมตรอ่ะเส้นละ650 บาทนะครับผมนี่นะครับ เส้นละ650 บาทนะครับ เส้นละ650 บาทนะครับผมมีอยู่2เส้นนะครับ15ยาว15 เมตรนะครับผม4คอนะครับเป็น4คอพร้อมหัวพร้อมสายนะครับพร้อมใช้งานนะครับผมมี นะครับผม ต่อไป อันนี้ประมาณ17นะครับ17 เมตร17 เมตรนะครับ17 เมตรมี4ข้อสายหนึ่งนะครับผม17 เมตรมี4ข้อสายหนึ่งนะครับ สาย4ข้อนี่เอา700นะครับสาย4ข้อนี่เอา700สายบ่มีขาดมีต่อนะครับสายชุดนี้มาโคตรงามนะครับผมบอกเลยนะครับผม สายนี้มาโคตรงามนะครับ4ข้อตัวนี้700นะครับผม17 เมตร ตัวนี้ เป็นสาย ง่ายๆว่าเป็นสาย ข้อเดียวนะครับสายข้อเดียว สายข้อเดียวพร้อมหัว สายนี้ข้อเดียวพร้อมหัว17 เมตรขอขายอยู่600 บาทนะครับ600 บาท17 เมตรขอเดียวขอ600 บาทนะครับผมประมาณนี้นะครับผม บ่มีขาดมีตัวนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสาย2คูณ2.5นะครับ 2.5 นะครับผม อ่ะนะครับผมประมาณนี้นะครับก็ต่อไปเลยนะครับต่อไป อ่ะ ต่อไป20 เมตรนะครับ20 เมตร20 เมตร4คอนะครับ บางเส้นนี่ บางเส้น23 เมตรนะครับ อ่ะเส้นนี้23 เมตรนะครับเส้นนี้23เส้นนี้21 เมตร นะครับ เส้นนี้อ่ะ21 เมตรนะครับจริงๆด้วย ผมตีเป็น20 เมตรก็แล้วกันนะครับตีเป็น20 เมตรเลยก็แล้วกันนะครับ2เส้น20 เมตรเราเส้นละ800นะครับผม20 เมตรบ่มีตัดตัวนะครับผม เส้นละ800นะครับผม20 เมตรนะครับผม เส้นละ800มี2เส้นนะครับผม บ่มีตัดมีตัวนะครับงามนะครับสายไฟผมบอกเลยเส้นละ800พร้อมหัวพร้อมใช้งานนะครับผม พร้อมหัวพร้อมใช้งานนะครับผม มีอยู่2นะครับผมเป็นสาย4คอนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้อ่ะ สาย10 เมตรนะครับ อ่ะสาย10 เมตรถ้าไม่อยากได้4ข้อ อ่ะ สาย10 เมตร4ข้อเส้นนี้เอา300ครับ4ข้อเส้นนี้เอา300กระตกถ้าเป็นเฉลี่ย กระตกข้อละ150นะครับเนี่ยตกข้อละ150อ่ะนะครับ4ข้อ300เนาะ10 เมตรนะครับ4ข้อ อ่ะ ตัวนี้เป็นหัวหลีดเลยโคตรสวยนะครับอ่ะ นี่ชุดนี่ อ่ะ10 เมตรครับ10 เมตรทั้งหมดเลยนะครับ10 เมตรทั้งหมดเลยอ่ะ10 เมตรนะครับ อ่ะเอาเส้นละ180 บาทนะครับผม สาย10 เมตรนะครับสาย10 เมตรนะครับอย่าลืมนะครับเส้นละ180 บาทนะครับพร้อมหัวพร้อมใส่งานนะครับผมแต่ว่าค่าส่งเก็บเงินปลายทางทุกชิ้นนะครับผม นะครับผม เส้นละ180 บาทนะครับผมบอกเลยนะครับผมเอามาจัดโปรให้เช่า ช่อง YouTube ผมนะครับจัดโปรให้เลยนะครับผมบอกอ่ะนะครับผม อย่าลืมนะครับเอามาเครื่องหนึ่งนะครับผมสายสัญญาณช่วงนี้หาบ่ได้นะครับผมบอกเลย หายากมากนะครับผมสายนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับสาย
มางานสดเราเอง เฮ็ดตัวเฮาเฮ็ดมาง่าย
สายก็
ว่าไปเฮ็ดหยัง
อยู่ประมาณ นะครับผมต่อไปนะครับ7 เมตร3 เซนนะครับผม7 เมตร3 เส้นนะครับพร้อมหัวพร้อมใช้นะครับอ่ะ3 เส้นนี่ขออยู่350 บาทนะครับ3เส้นเลยขายร่วมไปเลย3เส้นนี้ครับ7 เมตรนะครับผม300จะบาท350 บาทนะครับผมอ่ะ7 เมตรนะครับ3เส้น350 บาทนะครับ อันนี้ไม่ใช่สาย VCT นะครับอันนี้เป็นสายลำโพงนะครับผม สายลำโพงแท้ๆเลยนะครับ ตัวนี้เอาจัดไปครับได้ขายไปแล้วนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง เม้นซาวแอนด์ไรจังหวัดร้อยเอ็ดน้ำนะครับผมจ้ะ สนใจชุดใดสายใด กิ้งกังของมาหาผมเบอร์นี้นะครับ 0921374484 นะครับผมประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ นะคะฝันดีทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณ ทุกท่านวันนี้นะคะเสียงสละเวลาอันมีค่าของทุกท่านนะคะวันนี้มาฟังของฟังล่ำนะคะขอบพระคุณไปยังคณะเจ้าภาพเจ้าสถานสุภูสุคนล่ำ ลายพิษพิเศษสำหรับพี่แว่นค่ะ ขอบคุณค่ะ